มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ น่าสนใจมากเลย อยากให้กิ๊กช่วยทำคลิปแนะนำท่าบริหารบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ คลิปนี้กิ๊กจัดให้แล้วนะคะ ไม่ว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนที่มีปัญหานี้อยู่นะคะ ลองมาทำด้วยกันก็เป็นท่ายืดแบบง่ายๆนะคะ มีมาฝากกันแปดท่า ทำท่าหนึ่งสักประมาณแบบ ห้าถึงสิบ ครั้ง ถ้าเกิดว่าวันไหนมีเวลาเยอะก็ทำซ้ำได้เลย สองถึงสาม รอบนะคะ เริ่มกันที่ท่าแรกก่อนเลย เอาคอบ่าก่อนเลยนะคะ เอามือข้างนี้แตะมาที่หูข้างนี้นะคะ แล้วผลักศีรษะของเรามาฝั่งนี้เบาๆ ให้รู้สึกว่าคอฝั่งนี้ตึงเลยนะคะ อ่า แล้วทีนี้หายใจเข้าออกลึกๆ กิ๊กจะนับ หนึ่งถึงห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ค่อยๆขึ้นมา อ่า ทีนี้สลับมาฝั่งนี้นะคะ เหมือนเดิม เอามือนะคะ แตะที่หูของเราฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ผลักศีรษะมาฝั่งนี้จะช่วยยืดตรงนี้ค่ะ คอลงมาถึงตรงนี้เลย บ่าข้างบนนี้นะคะ อีกนับ หนึ่งถึงห้า หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามา สำหรับท่าต่อไปมาที่นี้นะคะ กำมือค่ะ กำมือเลย สองมือนะคะ มาที่คางของเรา แล้วก็ดันคางขึ้นไปเบาๆ แหงนขึ้นไปมองเพดานค่ะ ยืดคออีกนะคะ อีกนับ หนึ่งถึงห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็คือแบบยืดคอยืดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ละท่าคือจำแล้วไปทำตามได้เลย แต่บางทีถ้าเกิดว่าลืมเนี่ย แวะมาดูคลิปนี้บ่อยๆได้นะคะ ต่อไปค่ะ คอกันอีก เราจะหันมาฝั่งนี้ก่อน สี่สิบห้า องศาโดยประมาณนะคะ สี่สิบห้า องศา เราเอามือข้างนี้ฝั่งนี้นะคะ จับที่ศีรษะของเรา แล้วก็ก้มลงมาค่ะ ผลักเขาลงมา ให้คางชิดลงมาที่คอเลยค่ะ อ่า จะรู้สึกว่ายืดตรงนี้นะคะ จะตึงเลยค่ะ ข้างหลังคอ อ่า ประมาณนี้นะคะ กิ๊กนับ หนึ่งถึงห้า ค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า มาค่ะ กลับมาที่ center หันมาทางนี้ สี่สิบห้า องศานะคะ มองมาทางนี้ เสร็จปุ๊บ เอามือข้างนี้ จับมาที่ศีรษะของเราข้างหลังนิดนึง เลื่อนไปทางข้างหลังนิดนึง แล้วก็ดันเขามาค่ะ ผลักเขามา ก้มลงมาให้คางชิดเลย ชิดกับคอเลยค่ะ จะรู้สึกว่าตรงนี้ยืดสุดๆ อ่า กิ๊กนับ หนึ่งถึงห้า หายใจเข้าออกสบายๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า มากลับมาค่ะ ก็อยู่ในส่วนของคอเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปแขนไหล่กันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ท่ายืดเนี่ย ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนออกกำลังกายกับกิ๊กเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ส่วนมากกิ๊กก็จะบรรจุอยู่ในท่ายืดหลังออกกำลังกายกันอยู่แล้วเนอะ แต่อันนี้เนี่ยอยากจะมาแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาในส่วนของอาการออฟฟิศซินโดรมโดยเฉพาะเผื่อวันไหนแบบว่างๆหรือว่ากลับจากที่ทำงานหรือว่าก่อนไปทำงานเราอยากยืดก่อนเนี้ยนะคะ ก็สามารถทำคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาทีนี้แขนไหล่เอามือปาดมาฝั่งนี้ข้างนี้นะคะปึ๊บแล้วก็ ศอกพับขึ้นมาปึ๊บนี่ มาเหมือน shoulder stretch นะคะ แขนและไหล่ค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆสบายๆกิ๊กนับหนึ่งถึงห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามา ฝั่งนี้กันบ้างค่ะมา แขนมากลางมาแบบนี้ละปาดมาฝั่งนี้ปึ๊บ ทางนี้หงายฝ่ามือแล้วก็พับขึ้นมาค่ะเยี่ยม ห้าค่ะกิ๊กนับหนึ่งถึงห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าทีนี้มาที่ wall stretch บ้างนะคะ ก็ขอให้ใช้กำแพงของบ้านของเราเนี่ยแหละนะคะ หรือเสาหรืออะไรก็ได้ค่ะ เราจะยืดหลังกัน เดิมที่กำแพงบ้านเรานะคะ เอามือค่ะยันกำแพง ขากางออกมานะคะ แบบสบายๆ แล้วก็โน้มหลังลงมาแบบนี้ ยืดหลังดีมากค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ ยืดหลัง ยืดแขนดีมากๆเลย มากิ๊กนับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามา ขออีกทีนึงนะคะ มา ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเยี่ยมเลย ถ้าชอบยืดต่ออีกได้นะ ก็นับแบบกิ๊กก็ได้ค่ะ ห้าลมหายใจนะคะ จะนับในใจแบบนี้ก็ได้ หรือจะจับเป็นนาฬิกาก็ได้ค่ะ สัก ห้าถึงสิบ วินาที เอาสัก สิบ วินาทีก็ได้ ห้า จะสั้นไปเนาะ สัก สิบ วินาทีนะคะ wall stretch แบบนี้ แล้วก็ซ้ำไปเลย สองสาม ครั้ง หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากยืดเยอะๆ ก็ สี่ห้า ครั้งได้เลยนะคะ อ่ะมา ต่อไปค่ะ ทีนี้กิ๊กจะหันให้ดูข้างหลัง เป็นท่า Y stretch นะคะ ทำแขนเป็นรูปตัว Y แบบนี้นะคะ หันฝ่ามือไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ไปข้างหน้าก่อน แขนผลักไปข้างหน้าก่อน แล้วก็ผลักไปข้างหลังเบาๆ แบบนี้ค่ะ ช่วยยืดหลัง ยืดสะบักค่ะ นะคะ ตรงนี้ใครมีอาการแบบปวดบริเวณนี้นะคะ บางทีนั่งทำงานนั่งอะไรท่าเดิมๆจะปวดบริเวณนี้เนาะ แบบนี้นะคะ กางแขนเป็นรูปตัว Y แล้วก็ผลักไปเบาๆข้างหลัง หายใจเข้าก่อน ตอนผลักส่งแรงหายใจออกค่ะ ทีนี้เราจะทำพร้อมกันท่านี้ สิบ ครั้งนะคะ มา แขนเป็นรูปตัว Y อ่ะมาพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สามไปค่ะ ผลักเบาๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้ว เก้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ และ สิบ เยี่ยมมากเป็นไงคะ จะรู้สึกเลยว่าแบบตรงสะบักตรงเนี้ยได้บริหารเคลื่อนไหวทำงาน เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรานั่งทำอะไรท่าเดิมๆ แน่นอนว่ามันติด แล้วมันตึง แล้วมันปวดเนาะ ดังนั้นท่านี้ก็ช่วยได้ดีเช่นกันนะคะ เราตัว Y ไปแล้วเนาะ Y ไปแล้ว ต่อมาเอาเป็นตัว T กันบ้าง ทำแขนเป็นรูปตัว T ทำยังไงเอ่ย นี่แบบนี้นะคะ ทำแขนเป็นรูปตัว T หงายฝ่ามือมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ผลักไปข้างหลัง ผลักไปข้างหลัง ค่อยๆผลักไปข้างหลัง หายใจเข้าก่อน ตอนผลักส่งแรงหายใจออกนะคะ มา ทีนี้ให้ดูข้างหลังกันบ้างนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปข้างหน้าก่อน แล้วก็ผลักไปข้างหลัง ผลักไปข้างหลังจะรู้สึกเลยว่าหลังเราเนี่ยสะบักของเรากำลังบีบอยู่ แบบนี้ ตอนที่เราผลักไปนะคะ ดีมาก จะได้หลังตรงด้วย หลังตรงด้วยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้ออะไรส่วนต่างๆแข็งแรงด้วย ผ่อนคลายได้ดีด้วย สำคัญมากๆเลย กิ๊กขอ สิบ ครั้งสำหรับ T stretch ค่ะ พร้อมนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ สบายๆค่ะ หายใจเข้าก่อนตอนผลัก หายใจออก สิบ ครั้ง พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ สิบ โอ้โห สุดๆเลยเนอะ เรารู้สึกเลยค่ะว่าโดนแบบสะบัก โดนหลังดีมากๆเลย ต่อไปนะคะ ขออีกสักท่าหนึ่งกับ tricep stretch ค่ะ ยืดแขนออกมาสุดแบบนี้ พับแขนข้างนี้ลงมาแตะไหล่ แล้วก็พับแขนข้างนี้ลงมาแตะศอกค่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ให้ดูด้านหลังนะ ค้างไว้เลยแบบนี้นะคะ กิ๊กนับหนึ่งถึงห้าค่ะ มา หนึ่ง ส อง สาม สี่ และห้าท่านี้เนี่ยช่วยยืดในส่วนของไตรเซปก็คือหลังแขนของเรานะคะ พร้อมทั้งไหล่แล้วก็หลังช่วงบนด้วยค่ะ มาทีนี้ยืดไปอีก ยืดหลังไปอีกมา ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก่อนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ากลับมาที่ center ค่ะ ทีนี้เปลี่ยนฝั่งบ้างนะคะ เปลี่ยนฝั่งบ้าง ฝั่งนี้บ้างค่ะ มาแขนข้างนี้พับลงมา แขนข้างนี้จับศอก เยี่ยม กิ๊กนับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามาทีนี้โน้มตัวมาฝั่งนี้ค่ะ มากิ๊กนับหนึ่งถึงห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า โอ้โห เป็นยังไงคะ ยืดแล้วแบบสบายตัวมากๆเลยเนอะ ก็กิ๊กอยากจะแนะนำส่งท้ายอีกนิดนึงนะคะ การที่จะช่วยบรรเทาอาการได้ดีอย่างยั่งยืนเลย นั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ถามว่าแล้วมันช่วยได้ยังไงน้องกิ๊ก แน่นอนว่าเวลาเราออกกำลังกายเราได้เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อหลายๆส่วนถูกไหมคะ ส่วนใหญ่ก็แบบเคลื่อนไหวกันทุกส่วนเลย ดังนั้นเวลาเราได้ออกกำลังกายบ่อยๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมออะค่ะ อาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะแบบไม่ค่อยปวด ไม่ค่อยตึงอะไร เพราะว่าอย่างเวลากิ๊กพาออกกำลังกาย ทุกคนออกกำลังกาย กิ๊กก็จะมี warm up อยู่แล้ว แล้วก็มีปิดท้ายด้วยยืดกล้ามเนื้อแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ย เอ้ย ยังไม่ค่อยสะดวกออกกำลังกายเท่าไหร่เลย สามารถเอาท่ากลุ่มนี้ไปยืดได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ยืดก่อนไปทำงานก็ได้ หรือว่าหลังจากที่ทำงานก็ได้นะคะ ก่อนไปอาบน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าวันไหนมีเวลาออกกำลังกายก็แวะมาออกกันก็ได้นะคะ สักวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นอกจากจะช่วยผ่อนคลายแล้วสุขภาพเราก็จะดีอย่างยั่งยืน ไม่เหนื่อยง่าย กล้ามเนื้อก็แข็งแรงอีกด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ใครอยากให้กิ๊กทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ